สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอ่าผมชื่อทศพลนะครับ ชื่อเล่นชื่อทศนะครับ ก็อาชีพหลักเป็นอาชีพรับราชการทหารนะครับ
อืม อืม
ก็ อ่า เข้ามาทำออนไลน์แบบทำไม่เป็นเลยนะครับ วันนี้อ่ามีกำไร สามพันสองร้อย บาท โดยแบบงงๆอะครับ
อืม
คือต้องขอบคุณอ่าสคริปต์คุณนกด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งเลยนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเลย แล้วก็ขอบคุณสคริปต์คุณนกที่แบบว่าเราสามารถจิ้มตอบจิ้มตอบแล้วลูกค้าเขาเข้าไปเรียนรู้อ่าเขาไปฟังงานเขาเข้าใจเขาก็เริ่มต้นของเขาเองนะครับ อันนี้แบบต้องขอบคุณระบบมากเลยนะครับ วันนี้ตื่นเต้นจริงๆครับ ต้องบอกว่า ตัวผมเองก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้เก่งออนไลน์นะครับ คือก็เพื่อนๆทุกคนอยากจะฝากเพื่อนทุกคนนะครับ ที่เข้ามาเจอระบบ DropRich แล้ว คนที่ยังลังเลนะครับ อ่า อยากจะบอกว่าเราตัดสินใจเลยนะครับ เพราะว่าระบบที่เนี่ยมันสามารถผลิตกำไรได้ อย่างตัวอย่างเช่น คุณนกเองก็มีกำไรเดือนละล้าน อันนี้บอกตรงๆว่าผมตื่นเต้นมาก ผมได้คุยกับ อ่าคนสคริปต์เจ้าของสคริปต์มีรายได้เดือนละล้านนี่ครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตื่นเต้นจริงๆครับตื่นเต้นจริงครั่บ
โอเคค่ะพี <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะแล้วแบ่งเวลายังไงอะเพราะว่าตอนนี้ทำงานด้วยแบ่งเวลาตอนไหนทำอะคะ
แล้วก็ ก็ใช้เวลาว่างจากตัวเวรนะครับ
อืม
อ่าเรามีมีเวลามีเวลาว่างจากตัวเวรก็คือแบบว่าทำงานไปด้วยแบ่งเวลามาทำตรงนี้ด้วยนะครับ
อื ม
ก็เรียนรู้งานจากกลุ่มนี้นะครับ เราก็ไม่ได้เก่งนะครับ ก็มีกำไรรวมตอนนี้ก็ประมาณอ่าเกือบแปดหมื่นบาทแล้วนะคืรับ
อ ม ดีใจด้วยค่ะ
ขอบคุณระบบมากครับ
ได
ครั้บตอนนี้
เลย
ไปแล้วครับเพื่อนๆขอบคุณมากครับตื่นเต้นมากเลยครับ
โอเคขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆ